เดี๋ยวจะบอกวิธีที่เราจะทำการปิด แถวนะคะ แล้วก็ขึ้นแถวใหม่นะคะ โดยที่เราไม่ต้องทำ C นะคะ อันนี้ เราจะ ปิด ที่หลักที่หนึ่งนะคะ ของตัว half double crochet เราจะแทงเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา โซ่เข้าไปข้างในแบบนี้ คราวนี้ตัวโซ่ที่อยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เราก็จะตวัดออกมา สอดเข็มจากด้านนอกเข้าไปด้านใน ในตำแหน่งที่ที่เราปิดไปเมื่อกี้ เกี่ยวเส้นไหมดึงออกมานะคะ ได้สองห่วง แล้วเราก็เกี่ยวเส้นไหม ลอด แล้วก็ ทำหนึ่งโซ่ ก็เท่ากับว่ามันจะได้ half double crochet หนึ่ง แล้วก็ ไปในหลักถัดไปก็จะเป็น half double crochet หลักที่สอง เนี่ย ขึ้นแบบนี้นะคะ